บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้กองหน้าต่างชาติคนใหม่ หลังสื่อเซอร์เบียหลายสำนักรายงานตรงกันว่า เนมันยานิโคลิช จากปาติสานเบลเกรด ตอบรับข้อเสนอจากแชมป์ไทยลีกแล้ว ดาวยิงวัย สามสิบสอง ปี ถือเป็นหนึ่งในแข้งตัวท็อปของลีกเซอร์เบีย ทำไป สิบเอ็ด ประตูกับ สอง แอสซิสต์ในซีซั่นที่ผ่านมา ก่อนสัญญากับทีมจะหมดลง นิโคลิชคือหน้าเป้าขนานแท้ จบสกอร์ได้ทั้งสองเท้า ประสบการณ์เพียบ ผ่านการลงเล่นในลีกสูงสุดเซอร์เบีย มอนเตเนโกร รัสเซีย คาซัคสถาน และซาอุดีอาระเบีย รวมถึงเกมระดับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ฉลามชลเสริมทัพดุ คว้าเจฟเฟอร์สัน ทาบินาส แนวรับดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกเริ่มขยับตัวคึกคัก ล่าสุด ฉลามชล ชลบุรี เอฟ ซี สร้างความฮือฮาด้วยการบรรลุข้อตกลงครั้งสำคัญ ประกาศคว้าตัวเจฟเฟอร์สัน ทาบินาส ปราการหลังดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์จากสโมสรคู่แข่งร่วมลีก อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ การย้ายทีมครั้งนี้เป็นรูปแบบสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลเต็ม ซึ่งจะทำให้แนวรับสารพัดประโยชน์วัย ยี่สิบหก ปี เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในถิ่นชลบุรี ยู ที เอ Stadium เพื่อสู้ศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าทับยี่สิบหก พร้อมกับปิดฉากช่วงเวลา หนึ่ง ปีครึ่งของเขากับทัพปราสาทสายฟ้าอย่างเป็นทางการ นับเป็นการเสริมทัพที่น่าจับตามองและตรงจุดของชลบุรี เอฟ ซี ที่ได้ผู้เล่นซึ่งมีทั้งประสบการณ์ในลีกสูงสุดของไทย และดีกรีระดับนานาชาติ เข้ามาช่วยยกระดับเกมรับของทีมในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง แฟนบอลฉลามชล เตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่รายนี้ได้เลย สิ้นสุดทางรัก คิมมินฮยอก โพสต์อำลาบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ปิดฉากเส้นทางปราสาทสายฟ้า ยืนยันอำลาทีม คิมมินฮยอก ปราการหลังชาวเกาหลีใต้ ยืนยันแล้วว่าจะไม่ได้อยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้า ปิดฉากอย่างเป็นทางการสำหรับเส้นทางของคิมมินฮยอก ปราการหลังจอมแกร่งชาวเกาหลีใต้กับปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยอดทีมแห่งศึกไทยลีก หลังจากล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัว เป็นการยืนยันชัดเจนว่า เขาจะไม่ได้ไปต่อกับทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึง โดยพี่หมี ฉายาที่แฟนบอลบุรีรัมย์เรียก ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นสั้นๆ แต่ได้ใจความและเต็มไปด้วยความรู้สึกว่า Goodbye Thailand แวกโอ at sea ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณอำลาประเทศไทย และสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางความรู้สึกใจหายของแฟนบอลที่ต่างเข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณ และอวยพรให้เขาโชคดีกับเส้นทางใหม่เป็นจำนวนมาก ปราการหลังวัย สามสิบสอง ปี ย้ายเข้ามาร่วมทัพปราสาทสายฟ้าในช่วงเลกที่ สอง ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ และสามารถก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักในแผงแนวรับของทีมได้ทันที โดยสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่ง ดุดัน และอ่านเกมได้อย่างยอดเยี่ยม เขาจึงถือเป็นหนึ่งในฟันเฟืองชิ้นสำคัญ ที่ช่วยให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดป้องกันแชมป์ไทยลีกได้สำเร็จอย่างงดงาม การอำลาทีมของคิมมินฮยอก ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งในแผงหลังของทีมก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณสำหรับความทุ่มเททั้งหมดที่มีให้กับสโมสร และขออวยพรให้เขาประสบความสำเร็จและโชคดีกับเส้นทางค้าแข้งในอนาคตต่อไป สัญญาณปริศนา อนาคต ลูคัส คริสปิม สั่นคลอน หลังขนของกลับบราซิลล็อตใหญ่ เดินทางกลับบ้าน ลูคัส คริสปิม เพลย์เมเกอร์ชาวบราซิล เดินทางกลับประเทศบ้านเกิดในช่วงพักเบรก สร้างความประหลาดใจและกังวลใจกับแฟนบอลไม่น้อย เมื่อลูคัส คริสปิม บี อาร์ เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งชาวบราซิล ได้เดินทางกลับประเทศบ้านเกิดในช่วงพักเบรกตามปกติ แต่ภาพการเดินทางที่ปรากฏกลับจุดประเด็นร้อนขึ้นมาทันที เมื่อมีผู้สังเกตเห็นปริมาณสัมภาระที่เจ้าตัวขนกลับไปนั้นมีจำนวนมากผิดปกติอย่างเห็นได้ชัด จากภาพที่ถูกเผยแพร่ออกมาทำให้เกิดการเปรียบเทียบและตั้งข้อสังเกตในหมู่แฟนบอลว่า ลักษณะการขนของของดาวเตะแซมบ้ารายนี้ ดูคล้ายกับการย้ายบ้านถาวร มากกว่าการเดินทางกลับไปพักผ่อนในช่วงสั้นๆ จนเกิดคำถามตัวโตๆว่า ยังไงแน่ สถานการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลทันทีว่า นี่อาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงการอำลาสโมสรของดาวเตะคนสำคัญรายนี้หรือไม่ และอนาคตของเขาในฤดูกาลหน้าจะยังคงอยู่ที่นี่ต่อไปหรือเปล่า อย่างไรก็ตาม ทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงข้อสังเกตและกระแสคาดการณ์จากแฟนบอลเท่านั้น ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทางสโมสร หรือตัวของลูคัส คริสปิมแต่อย่างใด ซึ่งอนาคตของเพลย์เมเกอร์ชาวบราซิลรายนี้จะเป็นอย่างไร จะกลับมาสร้างสรรค์เกมให้แฟนๆ ได้ชมต่อในฤดูกาลหน้าหรือไม่ คงต้องรอติดตามความชัดเจนกันอย่างใกล้ชิดแบบห้ามกระพริบตา บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเขย่าไทยลีก คว้าคู่เซนเตอร์ทีมชาติไทย แกนหลักยุคอิชิอิ เสริมแกร่งแนวรับ สโมสรปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีก สร้างความฮือฮาในตลาดซื้อขายนักเตะรอบใหม่ ด้วยการประกาศคว้าตัวคู่เซนเตอร์แบ็กดีกรีทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่อย่างเป็นทางการ นับเป็นการเสริมทัพครั้งสำคัญที่ถูกจับตามองอย่างยิ่ง และเป็นการส่งสัญญาณถึงความพร้อมในการไล่ล่าทุกแชมป์ในฤดูกาล สอ พันยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ปราการหลังคู่นี้ไม่ใช่แค่ผู้เล่นธรรมดา แต่พวกเขาคือคู่หูในแนวรับที่มาซาตาดะ อิชิอิ กุนซือทีมชาติไทยให้ความไว้วางใจมากที่สุดในยุคปัจจุบัน และเป็นกำลังสำคัญในภารกิจของทัพช้างศึกมาโดยตลอด ซึ่งความสำคัญของทั้งคู่ถูกตอกย้ำในเกมระดับนานาชาติล่าสุด ที่แม้จะถูกพักเป็นตัวสำรองในครึ่งแรก แต่ก็ถูกส่งลงสนามมาเพื่อคุมเกมในครึ่งหลัง สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญและคุณภาพฝีเท้าที่กุนซือชาวญี่ปุ่นเชื่อมั่น การย้ายทีมครั้งนี้ถูกยกให้เป็นการเซ็นสัญญาที่เหนือความคาดหมาย และเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดของบุรีรัมย์ การได้กองหลังระดับมันสมอง และเป็นแกนหลักของทีมชาติไทยเข้ามาพร้อมกันถึง สอง คน จะช่วยยกระดับแผงหลังของทีมให้แข็งแกร่งดุจกำแพงเหล็ก และเพิ่มมิติในการเล่นเกมรับได้อย่างมหาศาล แฟนบอลเสรากราวและคอลูกหนังไทยต่างคาดหวังที่จะได้เห็นฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของพวกเขาในสีเสื้อปราสาทสายฟ้าที่สนามช้างอารีนาในฤดูกาลหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้อย่างใจจดใจจ่อ